สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะ ช่องเลขหวยไทยลาวของเราก็มีชุด สาม ตัวท้ายของรางวัลหวยลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ หก สิงหาคมนะคะ มานำเสนอวิธีการคำนวณให้ดูนะคะ ตัวเลขของงวดที่แล้วผลออกเป็น หก หก สาม สอง ศูนย์ ชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่เราลงให้เมื่องวดที่แล้ว ตั้งใจจะคำนวณเป็นเลขบน ไปออกล่างนะคะ หกสามสองศูนย์ ตัวนี้ หกสามสามหก ที่เราบอกว่าตัวเลขที่เราจับไม่ได้ไม่ได้ปักหลักนะคะ ก็เลยชุดล่างเนี่ยก็เลยทำการสลับตำแหน่งให้เลย ก็จะมี หกสาม ตัวนี้ สามหกหกสาม ชุดนี้นะคะ ที่มันบังเอิญไปเข้านะ เราถือว่าเป็นการบังเอิญเข้าแล้วกัน เพราะว่าถ้าตามสูตรก็คือจะเป็น หก ตัวเดียวที่เข้า เพราะว่า หก เนี่ยชุดนี้มันมี หนึ่งร้อยสิบ หน่วย ก็ หก มันไปอยู่ที่หลักหลักพันด้วยนะคะ จริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่หลักร้อยนะคะ ก็อันนี้คือความบังเอิญที่คำนวณออกมาแล้วได้ หกสาม ตัวนี้ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดชุดนี้ที่เราลงให้อีกในรอบนี้นะคะ ก็ใครที่จะเอาเป็นตัวกัน ก็อย่าลืมเอาไปกันเป็นเลขล่างด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีคำนวณล่างเนี่ยให้บนคำนวณบนให้ล่างก็ได้นะคะ ก็มี อ่ะ อย่างในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่า มีสูตรที่ตามมา มีสูตรที่ตามมาเนี่ย สูตรเนี่ยใช้ที่หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณสองหลักสิบบวกหกนะคะ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกพันบวกหน่วยคูณสามบวกสาม สูตรที่สามเราใช้หลักหมื่นบวกคูณสองบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยสี่ ตัวที่ตามมาก็จะมีตัวเลขสูตรแรกนะคะหมื่นบวกพันคูณสองนะคะ ก็จะเป็นหมื่นบวกพันคูณสองบวกสิบบวกหกนะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้สูตรแรกที่ตามมา แล้วก็สองสูตรที่ไม่ได้เอามาใช้เนี่ย สูตรหนึ่งหลุดไป แล้วก็อีกสูตรหนึ่งจับแล้วไม่ได้เลขนะคะ ก็เลยสลับมาให้ใหม่ จับมาให้ใหม่เนาะ สถิติเหมือนเดิมนะคะ สามงวด ตัวเลขชุดแรกเลยนะคะ จะเริ่มคำนวณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หลักหมื่นของเราเนี่ยคือเลขเจ็ด เดี๋ยวคำนวณเลยนะคะ หลักหมื่นคือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักพันคูณสองนะคะ เจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ บวกที่หลักสิบ บวกที่หกคงที่นะคะ เจ็ดบวกกับสี่จะเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับเจ็ดเป็น สิบแปด นะคะ แปดบวกกับหกเป็น สิบสี่ ตัวนี้คือชุดแรกนะคะ พอมาตัวที่สองเนี่ย เราใช้หลักหมื่นเหมือนเดิมก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักพัน หลักหน่วยคูณด้วยสาม สี่คูณสามเป็น สิบสอง นะคะ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่ เจ็ดบวกเจ็ดเนี่ยได้ สิบสี่ สี่บวกกับสองเป็น หก หกบวกกับสามเป็น เก้า ตัวที่สามใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกด้วยหลักหน่วยรอบนี้คือสี่ บวกด้วยสี่คงที่นะคะ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองก็จะได้เป็นชุดสี่เก้าสองซึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ด สามตัวท้ายออกเป็นสองเก้าสี่ รอบนี้ตัวเลขยังไม่ตรงนะคะแต่ว่ามีครบทั้งสามตัวนะคะเดี๋ยวเราไปปักหลักในงวดสุดท้ายให้ ตัวแรกนะคะสูตรนี้ตัวแรกคือหลักหมื่นก็คือเลขเก้า หลักพันคือหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หลักสิบรอบนี้คือเลขเก้านะคะแล้วก็บวกด้วยหกคงที่ เก้าบวกด้วยสองเท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก สูตรที่สองเราใช้หลักหมื่นก็คือเลขเก้า บวกด้วยหลักพัน หลักหน่วยคือสี่ สี่คูณสามเป็นสิบสองนะคะแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ตัวเลขนะคะ เก้าบวกหกเนี่ยได้สิบห้า ห้า บวกกับสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ตัวท้าย สูตรที่สามนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเก้า เก้าคูณสองได้สิบแปด หลักหน่วยรอบนี้คือเลขสี่ บวกด้วยสี่นะคะเป็นค่าคงที่ แปดบวกด้วยสี่เท่ากับสิบสอง สองบวกกับสี่เป็นสิบหก นะคะเราเห็นแนวทางตัวเลขแล้วก็จะเป็นชุดหกศูนย์หก วันที่สามสิบตัวเลขสามตัวท้ายออกเป็นหกศูนย์หกรอบนี้ก็ ตัวเลขเนี่ยตรงนะคะตามหลักของเขาเลยสามตัวหนึ่งร้อยสิบหน่วย ก็มาดูแนวทางงวดที่สามนะคะสามสิบกรกฎาคมหลักหมื่นรอบนี้คือเลขอะไรเลขห้า หลักพันคือหกคูณสองเป็นสิบสอง หลักสิบคือเลขศูนย์ บวกด้วยหก ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามได้เลขสามนะคะ ตัวที่สองเนี่ยเราใช้หลักหมื่นหลักหมื่นคือเลขห้า บวกด้วยหลักพัน หลักหน่วยคือหก หกคูณสามเป็นสิบแปด บวกด้วยสาม ห้าบวกกับหกเนี่ยได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับแปดได้สิบเก้า เก้าบวกกับ สามเป็นสิบสอง ได้สิบสองนะคะแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยเราใช้หลักหมื่นคือห้าคูณสองเป็นสิบ บวกที่หลักหน่วยคือหก บวกด้วยสี่ ใช้หกบวกสี่ได้เลยเท่ากับสิบนะคะก็เป็นเลขศูนย์ตัวเดียว ตัวเลขที่ออกมาก็ คือเลขสาม สาม สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ตัวนี้สามตัวท้ายวันที่สามที่เพิ่งออกไปก็คือสาม สอง ศูนย์ ตรงนี้ตรงนะคะมีตรงสองงวดก็คืองวดนี้กับงวดที่แล้ว มาดูแนวทางนะคะวันที่ สามทับแปด สาม เดือนสิงหา หลักหมื่นรอบนี้คือเลขแปดบวกที่หลักพันหลักพันคือเลขหก หก สองเป็นสิบสองแล้วก็หลักสิบ บวกด้วยหกนะคะแปดบวกกับสองเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สองบวกกับ หกเป็นเลขแปด หลักหมื่นรอบนี้คือเลขแปด บวกด้วยหลักพัน หลักหน่วยคูณด้วยสามบวกด้วยสามคงที่นะคะแปดบวกด้วยหกเท่ากับสิบสี่ สี่บวกกับสามเป็นสิบเอ็ด แปดบวกหกนะคะแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะไม่ใช่สิบเอ็ด สูตรที่สามนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลขแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก หลักหน่วยรอบนี้คือศูนย์ บวกด้วยสี่ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่ได้สิบ ครบแล้วนะคะตัวเลขที่คำนวณออกมาคือเลขแปดเจ็ดศูนย์ อันนี้เลขเจ็ดนะคะมันจะคล้ายๆเลขหนึ่ง แปดเจ็ดศูนย์ตัวนี้ เอาอีกแล้วนะคะจับชุดปกติเนี่ยเราคำนวณออกมาเน้นที่สามตัวท้ายเอ้ยสามตัวท้ายซึ่งมันก็คือเลขสองตัวบนเนาะก็จะเน้นเป็นที่สองตัวบนเป็นหลักนะคะคือคือแปดเจ็ด แปดศูนย์แล้วก็ เจ็ดศูนย์นะ สามตัวเท่านั้นเองนะคะสำหรับชุดนี้ใครที่จัดการก็อย่าลืมเจ็ดแปด ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะตัวกันก็มีไปคือตัวกลับมันนั่นแหละนะคะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้เขียนเนี่ยบางคนไม่ได้เอาไปใช้เวลามันถูกเลขขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยมันเสียดายนะคะเวลาตัวเลขมันมันเข้าตรงๆอะไรแบบนี้นะคะน่าเสียดายเนาะบางทีลืมกลับลืมอะไรบ้างเนี่ย ก็รอบนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวิเคราะห์ตัวเลขของสามตัวนะคะเดี๋ยว มีสูตรอื่นๆที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวจะเอานำมาเสนอในคลิปต่อๆไปให้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ